คืนนี้ ญาติมิตรทุกที่ทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไฟรักนี้ ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ เราคิดถึงกันบ้านบารมีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดี
ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากทุกสถานที่ค่ำคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาทีมงานบ้านบารมีต้องลาแล้วจ้า
ลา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 รุ่งฟ้าขอดา ลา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 กฤษดาขอลา
ค่ำคืนวันนี้ถ้ามีความดีว่างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ทีมงานบ้านบารมีเสนอคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับปีหน้านะครับพบกันที่นี่นะครับบ้านของคุณแม่สมนึกบุญนาทีนะครับก็วันที่สิบธันวาคมนะครับปีหกเก้านะครับพบกันนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับปีหน้าเราจะได้พบกันอีกหนึ่งครั้งขอบคุณสำหรับคุณแม่สมนึกด้วยนะครับ ครับแม่
อ๋อขอบคุณครับแม่ไม่ถึงปีหน้าเดี๋ยวแม่ตามไปหานุกกับแนทอีกนะครับขอบคุณครับ
ก็ค่ำคืนนี้นะครับโชคดีราตรีสวัสดิ์และปีหน้าเรากลับมาพบกันที่นี่นะครับขอบคุณคุณแม่สมนึกขอบคุณท่านสสเอด้วยนะครับค่ำคืนนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ โชคดีครับ
โอ้ยเมื่อกี้อัดคลิปพี่ออยเต้น slow motion ไม่ทัน <laughs> พี่ออยอยู่ใกล้พี่นุ่นมากเป็นมาพี่นุ่นแล้วตอนเนี้ย อัดคลิปพี่ออยไม่ทันเมื่อกี้นี้ เต้น slow motion อย่างฮาเลย
อันนี้มีของน้องด้วย พี่พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
ขอไปด้วยครับพอดีน้องไปรับรางวัลแล้วก็คนลุมเยอะต้องรีบรีบเข้าไปนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยว มันจะยาวนะทุกคนแล้วก็ เผื่อน้องต้องการความช่วยเหลือนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีใครอยู่นะหน้าเวทีมีพี่โออยู่ เขาไปเก็บของกันนะครับ ฝั่งนู้นก็มันกันเต็มที่เลยลืมลำลืมลำเลย นะครับวันนี้เราต้องข้าวก็มาแล้วกลับไปทุกอย่างก็เป็นก็เวทีคอนเสิร์ตลืมลำมันข้ามมาฝั่งนี้เลยก็มีมุกเคิร์มกันไปนิดหน่อยนะครับ เออน้องนุก็ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่หน้าเวทีนะวันนี้ พรุ่งนี้เราไปไกลนะทุกคนนครสวรรค์นะครับเวทีเครื่องเสียงแล้วก็ น้องๆก็ต้องรีบกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่อยู่ไกล นะซูมไม่เห็นพระเอกหน่อยอะจะได้ใจชื่อใกล้จะ ชัดๆไปเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน สลับกล้องให้เห็นชัดๆไปเลย สำหรับท่านที่มาอยู่ตอนนี้นะกี่กี่ท่านก็ไม่รู้ โอ้ยดูกันเยอะนะเนี่ยหกร้อยท่านนะครับ ไม่รู้เสียง <laughs> เสียงฝั่งนู้นเขาเข้านะ โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า ขอเสียงคนไปนครสวรรค์หน่อยเร็ว <laughs> เอาละไม่ประสานเสียงกันหน่อยเหรอ ขอเสียงคนไปนครสวรรค์หน่อยเร็ว ขอกำลังใจหน่อย ขอบคุณพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติ้งกันมาเมื่อเย็นด้วยนะน่าจะประมาณสิบใบแดงนะถึงมาไม่รู้อะเดี๋ยวเราต้องไปอ่านดูนะครับเราจะอ่านชื่อให้ สำหรับปกไลฟ์สดบ้านแดงผมจะใช้ปกเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแคปชั่นเอา ตอนนี้ก็เป็นหลังจบการแสดงแล้วกันเนาะ น้องนุ๊กก็มาถ่ายรูปกับพี่ฮันน่านะวันนี้พี่ฮันน่ามาเซอร์ไพรส์นะครับ เอาไฟไหมอ่ะ หน้ามืดอยู่เนี่ย มาหาหน้านี้มา หาตรงวิปุลนะ เดี๋ยวพี่นาก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้มาจากออสเตรเลียเตนะครับไม่ใช่ออสเตรเลีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไฟให้ ห้าร้อยนะแม่นะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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  เจ็บคอแทน ป๊อปหันหลังมาดิ ที่อยากมีเสื้อน่ะ ไป เอาหนูช่วยกันเก็บเก้าอี้เหรอครับ โอ้แล้วจะเข็นรถเข็นข้ามไปตัวทีทุกคนไปถ่ายรูปน้องๆมานะครับ เออ ใครวะโอเค ส่วนนี้ก็เก็บของกันแล้วนะทางนี้เขาเก็บหน้าเวทีเก็บเก้าอี้แล้วแต่ผมก็ต้องรีบเก็บของแล้ว โอ้โหเพลงมาฉ่ำเลย นี่เดียว โอ้คนดูกี่คนเนี่ยทุกคนวันนี้คอนเทนต์เยอะนะตั้งแต่อ่าที่ไปบ้านสอเอเดี๋ยวตัดคลิปให้ลงให้ชมนะครับแล้วก็รูปลงไปเซตหนึ่งแล้วนะลงเฉพาะของอ่า แม่ไหม น้องนุ่นน้องนุ่นน้องแนทที่อวยพรแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปคลิปแล้วก็ อ่าในส่วนของรูปรวมเขาอีกนะรูปเดียวอีกของพี่นุพี่นุ่น ตอนที่เขา พี่นุเขา จับไมค์แล้วก็พี่นุ่นหันไปเขินนะเหมือนเวลาที่เขาอวยพรแบบภาษาแบบขอบคุณแขกอะ <laughs> ฟิลได้นะ ผมเก็บของก่อนนะครับทุกคน เราต้องไปกันต่อนะครับนครสวรรค์ เดี๋ยวผมถามพี่แนทให้นะว่าพรุ่งนี้มีใครมาไลฟ์อะไรไหมนะครับเดี๋ยวผมจะถามรายละเอียดให้แล้วก็ บอกทุกคนคืนนี้ผมยังไม่รู้จะไปนอนตรงไหนเลยเนี่ย นะครับ รันยาวๆนะทุกคน เสร็จจากนครสวรรค์ก็จะมานอนแถวอยุธยาแล้วก็มารอ ถ่ายตอนเย็นนะครับถ่ายบรรยากาศการซ้อมนะครับกลุ่มปิด งาน อี พี เอ้ยไม่ใช่ อี พี ดิคอนเสิร์ตเดี่ยว ของนุ่นนะครับ จริงๆก็ไม่เดี่ยวนะ <laughs> สี่ห้าคนนะแขกรับเชิญไม่เดี่ยวแหละ นะครับ ก็จะถ่ายไปเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมมาให้ชมแล้วกันนะครับแล้วแล้วก็ช่วงไหนก็ อ่า ไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์ในช่วงที่มันไม่ไม่กระทบกับสคริปต์การแสดงแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะ เราเก็บบางส่วนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไฟไป ถ่ายรูปตรงนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บไฟไว้เนาะ Say say goodbye เรื่องเนี้ยมันสนุกนะคนหนึ่งชอบขอขอดูอ่ะเพราะมันครบรสเนาะพระเอกนางเอกนี่แทบไม่ได้นั่งอ่ะทุกคนฉากอ่ะ <laughs> เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก หนักนะ เรื่องนี้ฝันใจก็ save หน่อยแล้วก็เป็นหนักยิบน้อยหนาคือมันก็จะโหลดวันหนึ่งสลับกันแล้วแต่เขาเรียกอะไรนะผู้กำกับแล้วทีมงานเขาต้องปรับ ปรับโหลดอะ งานไหนเขาจะรู้ล่วงหน้าว่าเจ้าภาพขออะไรเขาต้องหาเรื่องอื่นมาสลับขั้นบ้างในวันที่ไม่มีใครขอนะ ผมต้องขอบคุณอ่าคนที่ตุ้งมาวันนี้ก่อนนะเพราะว่าวันนี้มีท่านที่ตุ้งมาเยอะด้วยห้าร้อยด้วย แต่พรุ่งนี้ จะได้พรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลางคืนไงอยากไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะเดี้ยงแล้วก่อน ไม่รู้จะได้ทำวันไหนเนี่ย หรือไม่ก็วันที่กลับจากนครสวรรค์หรือว่าอะไรก็ต้อง จะได้ทำวันไหนอะวันที่ น่าจะเป็นวันที่มาซ้อมที่ที่ที่วิไลนั่นแหละเพราะว่า อ่าต้องเปลี่ยนวันนั้นเพราะเดี๋ยวต้องลงชะอำมันจะเหนื่อยแล้วก็ต้องไปโคราชต่ออีก สองสามวันนะครับ เพราะวันนั้นจะมานอนที่กลับมาจากนครสวรรค์ก็มานอนแถววิไลเนาะ ต้องหาที่นอนใกล้ๆแล้วก็ มันจะมี พอมีปั๊มมีอะไรอยู่ ตอนนี้ขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะผมจะไล่จากท่านสุดท้ายไปเลยนะครับคุณอมรศิลป์นะคุณอมรศิลป์ ท่านจะมาประจำนะแล้วก็ห้าใบแดงนะครับแล้วก็ คุณสุวารีนะสองใบนะครับคุณ โอ้โหอ่านไม่ออกอะ อะไรชินๆนะครับ ก้อยโอ้ยอ่านไม่ออกครับขออภัยด้วย สองใบแดงนะครับแล้วก็คุณ อ่าไพศาลนะครับหนึ่งใบนะครับแล้วก็คุณอ คุณอมราพรหนึ่งใบแล้วก็คุณ อรสานะครับหนึ่งใบแดงนะครับแล้วก็คุณ สมศรีสองใบแดงคุณศิริลักษณ์หนึ่งใบแดงนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ของท่านที่เมื่อวานนี้ด้วยนะ อ่าต่อไปนครอ่าไป ก็แก่เงินล้านนะครับ เก็บของกันเด้อทุกคนเดี๋ยวไม่ทันเขา แต่ปทุมอาจจะแข็งนะทุกคน มาผมมาปทุมนะผมไม่เคยได้ติปหน้างานเลยนะ <laughs> อยุธยายังเริ่มมีบ้างนะปทุมนี่แข่งโป๊กตลอด นะครับ ก็ยังดีที่วันนี้ทางออนไลน์ก็ยัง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 ช่วยกันมานะครับไม่งั้นก็เวลาไปทริปไกลๆลำบากทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทริปไกลๆมันไม่ได้การันตีว่าคนจะช่วยอ่ะ มันก็ต้องเก็บทุกวันไปแล้วก็ใช้เงินให้ประหยัดนะ โอ้ เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวอัดอัดยาฆ่าเชื้อหน่อย ดีนะวันนี้ทุกคนแวะซื้อยาฆ่าเชื้อแผลมาก่อนเนี่ยเพราะว่า ถ้าไม่กินไม่เย็นนะ วันนี้ผมนั่งไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าผมคันในขั้นตัวแล้วอะ ดีนะกินยาฆ่าเชื้อแวะซื้อยาฆ่าเชื้อก่อน หน้าปากซอยมันมีร้านพอดีจอดรถได้ ไม่งั้นบางทีเราเจอร้านเราไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่า จะจอดได้อะจอดลำบาก อืม วันนี้ลิเกก็สนุกนะผมฉากมันจะมีฉากนี้ทุกคนไปดูนะฉากตอนที่อุณากันเขามาเจอพี่ฤทธิ์อะนะครับฉากนี้สนุก เพราะว่าผมหันกล้องไปถ่ายพี่นุกับพี่นุ่นเขาหยอกกันอยู่ ฉากนี้มันจะเป็นกิมมิคคล้ายๆกับไอเนี้ยลูกสาวกำนันอะเวลาที่เขาหลุดเฟรมอยู่นอกเขาจะหยอกกัน นะตากล้องต้องรู้ซีนแล้วก็หันไปเก็บภาพนะถ้าเราไม่รู้ซีนเราไปจับคนอื่นแล้วก็ ก็จะเสียวันนี้หยุดใช่ไหมวันนี้ไม่หยุดครับวันนี้ไปนครสวรรค์เลยครับ ไปนอนนครสวรรค์เลย ผมบอกแล้วว่าผมรันยาวนะครับทุกคนเคยบอกแล้วว่าจะรันยาวนะครับ หยุดวันที่ไม่ไหวอ่ะน่าจะได้พักก็คือกลับมาจากนครสวรรค์แหละแล้วก็นอนที่อยุธยานอนเย็นๆเลยนะแล้วก็ตื่นไปดูเขาซ้อมกัน นะครับก็ไม่ได้หยุดอยู่ดีอ่ะ ก็ไม่ได้หยุดอยู่ดี นะการรันยาวๆเลยครับทุกคนรันยาวๆเลยคืนกำไรให้ประชาชน นะ ผมผมบอกแล้วว่าถ้าผมหยุดไปเนี่ยวันนั้นนะผมหยุดไปสองวันผมก็จะมาโป๊คืนให้นะ นะครับ ที่ผมหยุดไปสองวันผมจะมาโป๊คืนให้หยุดวันไหนร่างกายไม่ไหวจริงอ่ะแบบ ไอ้แผลเนี่ยทนได้ทุกคนแต่ถ้ามันไข้แล้วมันหนักหัวทนไม่ได้อันนั้นต้องหยุด แต่ตอนนี้มันยังไหวอยู่ก็ไป นะครับ แต่ต้องหาวันที่มันต้องตื่นเร็วมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถแค่นี้เพราะว่ามันต้องลงไปชะอำมัน มันจะลากไม่ไหวไปนครสวรรค์ก็จะ สองร้อยโลเหมือนกันนะ ต้องมีสองร้อยโลเหมือนกัน จะยุ่งตอนออกจากปทุมนิดหน่อยนะไม่รู้จะวิ่งเส้นไหนออกไปเนี่ย <laughs> งงมากตอนมาก็งงๆนิดนิดหน่อย มันมาแล้วมันต้องว่ามันต้องมาลอดทางลอดอะไรแล้วผมเสียวรถผมมันมี มีหลังคาไง จะเสียวอย่างเดียวแหละเส้นในในปทุมนนทบุรีเวลาไปเจอสะพานแล้วมันจะรอดไม่ได้นะครับผมจะเจอโดนหลอกประจำ รวมถึงถ้าเราไปก่อนน่ะ ถ้ามันมาทางนี้แล้วรอดไม่ได้เราได้บอกทีมรถบ้านเขาด้วยว่าเขาก็เหมือนเราอะ ผมคุยกับพี่ตีนะว่าเขาขับรถบ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันผมไหมเพราะว่ารถผมอะตอนยังไม่ผมไม่เปลี่ยนล้อเนี่ยผมขับยากมากทุกคน มันเจอลมแล้วมันก็ส่ายมันขับยากตอนที่กลับจาก กลับจากชะอำหรือนครสวรรค์รอบก่อนนู้นนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะกำแพงเพชรนครสวรรค์นะรอบก่อนเนี่ยนะ พิจิตรอะผมยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนั่นก็ไล่กันมาผมเจอลมผมก็ขับเร็วไม่ได้ แต่รถบ้านเขาก็ต้านลมแต่มันยังหนักหน่อยมันก็ยังพอเร่งได้แปดสิบร้อย แต่พี่ตีบอกว่าถ้าเกิดขับเร็วมันก็ได้แค่แปดสิบเหมือนกัน นะ เวลาไปก็จะไปเป็นขบวนพี่นุ๊กก็ต้องนำหน้าแล้วก็มีทีม support อะไรเงี้ยเวลามีปัญหาก็ได้ช่วยกัน รถบ้านมันจะขับซิ่งไม่ได้ แต่วันที่ไปโคราชอะผมซิ่งมากร้อยร้อยยี่ ดันกับพี่เบิร์ดนะครับมีช่วงหนึ่งช่วงลำตะคองช่วง เอ็ม หก มันไม่มีลมก็ขับเร็วได้หน่อย โชคดีที่ว่ามี เอฟ ซี ช่วยมาแล้วแหละครับได้ไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็ขับนิ่มขึ้นแล้วก็ มันมันมันมั่นใจมากขึ้นอีกแบบโหห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าไม่มีตรงเนี้ยผมลำบากเลยแบบ เดินทางไกลๆนี่หวิวตลอดนะครับเวลาเจอลมสวนหรือเจอรถแซงมันจะโยกเลยดึงพวงมาลัยเอียงเลย อันนี้ช่วยได้เยอะแล้วก็ที่เปลี่ยนไฟมาด้วยอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนแหละนะครับ อ๋อเดือนที่แล้วเนี่ยเขายังชั่วนะทุกคนนึกว่ามันไม่ได้ลงคลิปแล้วมันจะเกือบไม่รอดอ่ะมันยังได้ค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนนะ เงินช่องยังพอยังพอได้ค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนครับ ไม่งั้นมันจะกระทบเป็นหัวลูกโซ่เลยนะ อืมก็ได้พี่ๆแม่ๆที่ช่วยกันมาทำให้ไปทริปไกลๆแต่ละทริปได้ปรานบุรีได้ไปโคราชได้ครับ มันก็ทำให้เราแบบว่าไม่ต้องแบบ ถึงขนาดเราฟัก เงินขาดมือหรือว่าต้องไปกู้เงินกดบัตรมาใช้อะไรเงี้ยมีแต่ล่าสุดเนี่ยที่ซื้อโทรศัพท์มือถือ นะครับซื้อไปเครื่องหนึ่งก็คือต้องมาทำงานหลังบ้านนะทุกคน เครื่องน้องพังไม่ไหว ไม่งั้นก็ผมก็จะไม่มีแรงคงลงรูปอะผมจะมีแรงเนี่ยทำหน้างานแค่ลงรูปทยอยลงตามเวลาแต่มันต้องเว้นระยะเวลาให้คลิปเดิน นี่ต้องมีเวลาให้คนทีมงานหลังบ้านช่วยนะครับ ทำปกทำนู่นทำนี่เวลาหน้างานที่ผมยุ่งๆไลฟ์สดต้องเดินไปเดินมาช่วงเย็นทำจะยุ่งมาก อืมแบบเจอไปเจอโทรศัพท์ที่แบตเสื่อมเครื่องสเปคต่ำแบบสี่ห้าปีอย่างเงี้ย เวลาที่เราต้องมาตัดต่อต้องมาช่วยกันนะครับมันรันไม่ทันเครื่องมันร้อน มันกินสเปคสูงมาก ไอ้นี่ขาดอ่ะ นี่ขาด นี่ขาดเดียว ของผมเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ขาตั้งเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้น อ่าทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอน้องลงมานะน้องลงมาก็เดี๋ยวจะหยุด อ่าอะไรนะ น้องลงมาก็จะลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวรอน้องลงมาก่อน ข้ามไงวะเนี่ย อืม เดี๋ยวก่อนอัดขาตั้งกล้องข้ามไปก่อนนะผมต้องมาเอา นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูวิวนะ วิวมันอะวิวแบบว่า big mountain เลยอะ แต่ <laughs> ข้างหลังมันไม่ใช่ mountain นะมันเป็นกองขยะแบบเขาแบบ ลงซื้อของมือสองอะ เนี่ยทุกคน น่ะมัน big mountain เลยนะข้างหลังอะเป็น big mountain อยู่แต่เป็นกองขยะ mountain นะครับ <laughs> อุ้ยโทษที นี่ครับเดี๋ยวต้องอ่า ตอนนี้ก็เหลือแต่ทีมงานบ้านต่างๆแล้วบ้านลุงโจ้บ้านพี่เนตนะแล้วก็ น้องนุ่นมาตรงนู้นเดี๋ยวผมไปเอาของข้ามก่อนทุกคนเอาใจช่วยผม ยกนี้ก่อนนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถามไปนะว่าใครไลฟ์อะไรยังไงนะครับมีอะไรหรือเปล่า นะครับ คนเดี๋ยวไปรอพี่นุ่นตรงนู้น นี่รถเราอยู่นี่ ขา แล้ว ลำบากจนชินแล้ว นี่มาตรงนี้ อ๋อตรงไหนมุมไหน <laughs> นี่จะพาอยู่นี่ใช่ไหม โอ้บิ๊กบิ๊ก background เป็นรถเรานี่เองเฮ้ยล้างรถแล้วถ่ายได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไหนพี่โยเปิดไฟสิ
ล้างรถวันแรกเสียฝนตกที่หาย
ไม่ต้อง
นี่อ่ะ
พี่ปูนมีไฟเลยเนี่ย เบียนเก้าอี้มานิดนึง
ส่องเขาทุกวันแหละเพราะว่าตอนนี้พี่นุ่นเหมือนกบอ่ะผมส่องทุกวัน
ไฟพี่
<laughs> หยอกก็ เออได้ นี่เวลาไปมิโอเทนไงลากเบียร์ <laughs> ป๊อป ถุงเป็นกระสอบมันเริ่มเทิมเลย อืม
มันได้เดียววะไม่เห็น
เอาทุกคนเดี๋ยวรอน้องมานะครับ นะ
อุ้ยพี่โยไหล
ไหลอยู่ไหลได้ไหมหรอกไม่มีอะไร
หน้าหรือหลัง
เออนี่หันกล้องมาทางนี้แล้ว ตะกี้เขาเห็นกันหมดแหละไม่มีอะไรหรอก
เขาชินกับพวกเราแล้วล่ะ
ไอ้มิวช็อก เหมือนจะดีนะตะกี้เขาเห็นกันหมดแหละไม่มีอะไรหรอก นี่ครับน้องๆเดี๋ยวเอาออกก่อนเพราะว่าน้องยังไม่มา เดี๋ยวนินทาใครแล้วเสียงมันเข้าตัดไม่ได้ เรามันสายเมาส์ซะด้วย
ไม่มันไม่มีใครเปิดไฟมันเป็นไฟจากเนี่ย
อ่าตอนนี้แหละตามแสงลงมาเดี๋ยวเอานี้อัดอัดเข้าไปกระจรหน่อยเอียงเอียงข้างหน่อย
คนอื่นเพราะมึงอ่ะเป็นพยาบาล
เมื่อวานก็ปิด
อุ้ยไอไอไอ
ไอไม้แหลมๆเนี่ยนะระวังนะเนี่ยแม่งทิ่มขาเนี่ยแข็งๆอ่ะ
ใช่
เออตอนน่ะน่ะ
เมื่อวานเมื่อวานผมก็ปิดไฟพี่ก็เนี่ยเปิดตลอดเลย
พี่โยมาตั้งกี่วันไหนเนี่ย
ก็ไปอีกนะนครสวรรค์ก็ไป
ไม่ไม่วันเนี้ยทำไมถึงบอกว่า วันนี้เมื่อวานก็ติดไฟมาแต่บอกว่ามานี่แต่
ไม่ใช่ก็เมื่อวานนี้ไงเมื่อวาน
เมื่อวานหยุดยา
เออ
งานที่ยุทธยาเราไม่ไปนี่หว่า
นั่นไง
เมื่อวานหยุดยาใกล้ๆ วันนี้หมิวมาให้พี่นุ่นทุบถึง
มันชินแล้วล่ะ คนคนเจ็บปวดความชอบคนชอบความเจ็บปวด
ผิดสัญญา
วันไหนไม่โดนมันไม่ดีสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ส่งไปจีบดีขึ้นเลย
พรุ่งนี้นครสวรรค์นะจ๊ะที่ไหนไม่รู้อะตรงไหนไม่รู้ไปที่
พี่โยไปปะ
รันยาวๆเลย ไม่ล่วงไม่น็อกไม่หยุด นี่น็อกแม่งเลยพรุ่งนี้หยุดแม่งเลย <laughs> เหมือนจะขยัน นี่อ่ะ
เอาไฟ
วิ
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตำบลเนินสาระ
โอ้
หรือนี่จะเป็นซอฟเฟล
ทุกคน ไม่รู้จะคุยอะไรละ <laughs> ตอนนี้ก็รอพี่นุ่นลงมาอย่างเดียวครับก็ถ่ายรูปเล่นกัน ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะเนี่ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
หันฟ้าได้ได้หันหันดินกินหญ้าหันฟ้ากินยุง ของใครอ่ะ มันจะกุ้งกิ้ง
ไม่รู้
ฮะ
เราจะฉีดมั่วซั่วได้ไหม
นี่นี่คือแบบว่า ห่อตัวเองมาสุดฤทธิ์
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วทุกคนคอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
ผมไม่รู้นะว่าใครดูมั้งเปล่า
มีคนดูไหม
นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะมันค้างแล้วมันตอนเนี้ยตอนตอนที่ดูไลฟ์ตอนลงไลฟ์ตอนจะเล่นการแสดงอ่ะมันเละอีกแล้วนะ ไลฟ์สองช่องทางมันเละอีกแล้วตอนเย็นไม่เละเออตอนจะแสดงเละไม่รู้มันเป็นไร
ที่ไลฟ์ให้ดู
นะครับ
แล้วเขาก็มีคอมเมนต์แค่สามคอมเมนต์เราก็จบไปเลย
ไม่พี่ไม่รู้ว่ามันค้างหรือเปล่าไง เพราะว่าคนมันอยู่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับร้อยสี่สิบเก้าไม่รู้มันค้างเปล่า
วันนี้หยุดใช่ไหมคะหยุดอะไรคะเนี่ยก็ยังอยู่นี่
อ๋อร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อ๋อไม่รู้นึกว่ามันค้าง
เขาเก็บเก้าอี้แดงหมดเลย
เขาไม่เขาไม่ให้เอาเก้าอี้ไว้พวกหนูนึกไปขุดเก้าอี้
เอาไอ้นี่
อ๋อไม่ค้างนะร้อยแปดสิบเอ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าโอเค นะครับคอมเมนต์ใหม่มาแล้วใครใครคอมเมนต์ว่าไอ้ ดูอยู่ข้าว <laughs> นึกว่ามันค้างไม่ใช่หรอกผมจะบอกให้วันเนี้ยนะ
ดูอยู่ค่ะ คนดูร้อยกว่าคนนะแต่เขาไม่มีใครเม้นไหม
ผมจะบอกให้นะ วันเนี้ยไอ้รถห้องน้ำมันเหมือนรถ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 เมล์แบบรถแดงสมัยก่อนนะรถรถพัดลมอ่ะไอ้จริงจับทัวร์เหมือนมากเลย
ไม่ยอม
นะ
ไม่ยอมไม่ขอเอาขึ้นรถ
ผมก็ไปเช็คอินแล้วนะสักรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ยอมเขาจะไม่พูดหรอกแต่ว่าเราเห็นเขาเอาขึ้นรถ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็จะลงไลน์แล้วนะครับน้องจะมาแล้ว นะครับ
มีของบ้านนู้นเขาปูเสือแล้ว บ้านนู้นเขาปูเสือแล้ว
แต่ว่า รถน้องรถน้องไม่ต้องรีบบอกว่ารถน้องออกได้สองทางรถศิลปินออกได้สองทางน้องไม่เป็นไรออกช่องนี้ได้รถไม่ได้ถอยใคร
ของใครก็ไม่รู้อ่ะ
ครับก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
มันว่าเรา
สวัสดีจ้า เราเจอกันพรุ่งนี้ที่นครสวรรค์เด้อ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าไม่มีทีมไลฟ์ก็พี่โยถ้าไลฟ์ได้พี่โยจะไลฟ์ให้ดูแต่ถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็จะมีคลิปให้ดูแน่นอนนะครับ
เปียกใส่ถุงเท้าถอดทิ้งแม่
สวัสดีจ้า
ห้องน้ำโคตรแคบอ่ะมันเป็นห้องรถห้องน้ำที่แคบมาก
มันเป็นรถห้องน้ำไง
แล้วคือหนูอ่ะออกมาจากห้องน้ำไม่ได้